ซาร่ามิเชลกิลล่าหรือว่าเจนนิเฟอร์เลิฟฮิววิตพวกเนี้ยเล่นหนังสยองขวัญแล้วก็มันโด่งดังด้วยรูปร่างหน้าตาแล้วก็เสน่ห์อะไรเงี้ยโด่งดัง แล้วเมื่อเดือนที่แล้วมันมีข่าวแล้วว่าเนฟแคมเบลเนี่ยเธอปฏิเสธจะกลับมาเล่นหนัง Scream 6นะครับผมเพราะว่าค่าเหนื่อย ได้ไม่เท่าที่เธอเรียกร้องไปเธอเรียกไปอีกละ rate หนึ่งอะแต่สตูดิโอไม่ให้เนี่ย
So where are you?
แล้วก็เธอก็แบบออกข่าวบ่อยช่วงหลังอะล่าสุดเนี่ยฮะ People อะ
Calling from my front porch.
ได้ไปสัมภาษณ์แล้วก็เธอก็พูดถึงเรื่องนี้ว่า สิ่งที่เธอทำมา 25 ปีเนี่ยกับแฟรนไชส์นะเธอเป็นตัวหลักทุกภาคเลยนะฮะ ดูไม่มีราคาเลยอะไรเงี้ยดูมันราคามันต่ำมากเลยอะเมื่อ ค่าตัวที่เธอได้รับมาเนี่ย ค่าตัวที่ สตูดิโอเสนอมาเนี่ยมันน้อยไปกับที่เธอต้องการ แล้วก็เธอก็พูดว่าถ้าเกิดเป็นผู้ชายเนี่ย โอ้โห สตูดิโอเนี่ยให้แน่อะไรอย่างนี้เลย ให้ชัวร์ rate แค่นี้อะไรเงี้ยเหมือนกับมีการเหยียดกันเลยมีการเหน็บด้วยว่าถ้าเกิดเธอเป็นผู้ชายเนี่ย เธอต้องได้ rate ราคานี้ ก็เข้าใจนะครับผมธรรมชาติแล้วอ่ะไอฮอลลีวูดอ่ะหรือว่าวงการบันเทิง ทั้งโลกเนี่ยฮะ rate ราคาผู้ชายอ่ะค่าตัวจะได้มากกว่าผู้หญิงประมาณ 25% จริงอันนี้ จริง เป็นเพราะความนิยมด้วยผมว่า เพราะว่าสาวกแฟนคลับเนี่ยเป็นผู้หญิงซะมากไง วงการบันเทิงเนี่ยฮะ นักร้องนักดนตรีด้วยดาราด้วยเป็นผู้หญิงซะเยอะ คือลูกค้าเป็นเพศ หญิงเยอะกว่าพูดง่ายๆอะฮะ พูดอย่างนี้ดีกว่า ลูกค้าเป็นเพศหญิงมากกว่าเพศชาย มันเลยทำให้ค่าตัวของผู้ชายเนี่ยเยอะกว่าเธอพูดอย่างนี้นะผมก็เข้าใจนะ อันนี้เป็นข้อเท็จจริงจริงๆแหละมันมากกว่านะวงการเขาก็ยอมรับกันมากกว่า 20-25% นะถือว่าเยอะนะจริงๆอ่ะไม่ใช่ว่าเอ้ยไม่เกิน 10% อะอย่างเงี้ยถือว่าเท่าเทียมกันไม่ต่างกันอะไรเงี้ยถ้าเกิดไม่เกิน10นะ ไม่เกิน 10% อันนี้มัน 25อะไรเงี้ย นะ แต่จริงๆอ่ะผมมองว่าสตูดิโอพาราเมาต์อ่ะ เจ้าของสิทธิ์
So where are you?
Scream อ่ะพลาด นะ คือหนังอ่ะ Scream ถ้าเกิดไม่มีเนฟแคมเบลอ่ะ สัญลักษณ์เสน่ห์ของหนังอ่ะมันจะหายไปเนื้อเรื่องที่มันเชื่อมโยงกับตัวเธอมาตลอด 25 ปีนะตั้งแต่ปี 1996อ่ะมันจะหายไปนะ นะครับผมหายไปเชื่อผมเถอะลองดูนะปีหน้านะครับ เข้าโรงฉายแล้วตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ปีหน้าผมรู้เลยผมเข้ามาดูอ่ะ ไม่มีทางดีกว่าของภาค 5 ได้อ่ะไม่มีทางฮะ แค่เสมอตัว เพราะอะไรอีกอย่างก็คือเพราะบทด้วยบทเนี่ยรีบเกิน ในไทยเนี่ยเพิ่งฉายไปเมื่อตุลาเองนะครับ ภาค 5 นะ ตุลา ปี 2021 อันนี้ 2022 แล้วปี 2023 เนี่ยจะเข้าอีกแล้วอีกภาคหนึ่ง บทมันจะปั้นได้ดีแค่ไหน นะครับ ได้ดีแค่ไหน มันก็แค่เสมอตัวอะไรเงี้ย คอร์ตนี่คอกนะครับผมนี่ฮะ คนด้านขวามือ คือเธอกลับมาเล่นนะคอร์นี่คอกอะฮะ เธอเหลือคนเดียวแล้วเป็นนักข่าวตั้งแต่ภาคแรก คนอื่นตายหมดแล้วนายอำเภอปลัดดิวอี้อ่ะตายไปแล้ว เหลือคอนนี่คอกคนเดียวที่ยังสานต่ออยู่ เราจะได้เห็นเธอแน่นอนนะฮะในภาคที่ 6 นะครับผมติดตามกันได้นะ Scream 6 นะครับผมแต่ไม่มีเนฟแคมเบล ผู้เป็นสัญลักษณ์แล้วก็ต่อสู้กับ Ghostface มาตั้งแต่ภาคแรกนะนะครับผมไม่มีละ <laughs> ก็เสียดายเหมือนกัน หนังเรื่องนี้ผมดูตั้งแต่เด็กๆเลย เมื่อก่อนผมดูไอ้นี่บิ๊กซีนีมาผมจำได้ ช่อง 7นะฮะในยุคที่ผมเรียนมัธยมละม.ต้นเลยฮะดูบิ๊กซีนีมาเลยไงแล้วก็ฉากเปิดเรื่องอ่ะดูเบลลี่มอไงอุ้ยผมว่าเฮ้ย มันโทรศัพท์มาเล่นอะไรเงี้ยมันดูเฮ้ยเจ๋งดีว่ะดูจิตมากอะไรเงี้ยเล่นเกมก่อนเชือดนะครับ เล่นเกมก่อนไล่เชือดอ่ะไอ้ Ghostface เนี่ย ดูร้ายกาจอะไรเงี้ยโอเคนะ